ครับคำถามต่อไปนะครับสำหรับท่านเสรีพิศุทธ์ครับจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่ส่งมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเขาว่ากันว่าวงการ ทหาร-ตำรวจ ถ้าวิ่งไม่ดีไม่มีตั๋วไม่เป็นเด็กนายไม่มีเส้นสายแสดงว่าไม่มีทางที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเลยครับ นี่เป็นปัญหาที่รัฐบาลทุกรัฐบาลแก้ไขแต่ไม่สามารถแก้ไขได้ ไม่ทราบว่าท่านมีแนวทางอย่างไรบ้างครับ
นี่คือคำถามถามท่านเสรีพิศุทธ์เตมียเวสนะครับเชิญครับท่าน
ครับ นี่คือเป็นคำถามนะครับที่ คนทั่วไปก็หาคำตอบไม่ได้สักทีแต่วันนี้ผมจะเฉลยให้นะครับว่าจะทำยังไงที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับ ก็ ที่คำถามนะบอกว่าทหารตำรวจสองประเภทเลยนะ ถ้าวิ่งไม่ดีตัวไม่มีไม่เป็นเด็กนายไม่มีสายเท่ากับไม่มีทางเจริญก้าวหน้าในที่การงาน ผมไง ไม่วิ่งเต้นทำไมเจริญได้ล่ะนะครับไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องวิ่งเต้นอะไรสักอย่าง ประการแรกต้องอยู่ที่ตัวเองซะก่อน ถ้ามันขี้เกียจสันหลังยาวเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ไม่มีทางหรอกที่เจริญเติบโตได้นอกจากต้องไปซื้อยศซื้อตำแหน่งกัน แต่ผมเนี่ยนะ อายุ 21 22 ผมอาสาไปรบที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม นะผมมีผลงานปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นะจนกระทั่งได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญสูงสุดนะ ได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษได้รับการคัดเลือกเป็นคนไทยตัวอย่างเป็นบุคคลดีเด่นของชาติเป็นข้าราชการที่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ นอกจากนี้ยังมีผลงานในการจับกุมรัฐมนตรีนะแต่ก่อนมาจับรัฐมนตรีได้ผมจับรัฐมนตรีหมดอะสสนักการเมืองผมจับดำเนินคดีหมดนะฮะ ไม่เหลือนะครับผมยังจับเจ้าพ่อ นะ ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะ มาหมดเลยนี่มาเป็นสสยังเอาสสออกจากสภาไปตั้ง10 กว่าคนรู้ไหม นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากผลงานต่างๆเหล่านี้นะ ผม เป็นร้อยตำรวจตรีเมื่อปี 2514 ปี 2525 11 ปีผมเป็นหัวหน้าตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเท่ากับผู้การจังหวัดเนี่ยละ11 ปีเท่านั้นเอง นะครับรับราชการ19 ปีเป็นผู้การกองปราบ นะครับ แต่หลังจากนั้น เริ่มแล้วการเมืองเข้ามาแล้วโอ้ยมึงเป็นผู้การกองปราบอายุ41 12เองเหลือตั้ง20 ปีเอาละเดี๋ยวน้องกูลูกกูอะไรต่างๆเนี้ยมันจะไม่โตเพราะฉะนั้นผมก็ถูกพุ่งชาอัดเอาเหยียบเอาบี้เอาทุกอย่างนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นก็คง ลาออกไปแล้ว แต่คนอย่างผมเนี่ยสู้มันทุกด่านนะครับสู้ทั้งหมดใครมาหน้าไหนกูสู้หมดนะครับก็ปรากฏว่า ความจริงมันก็สู้ความจริงความไม่จริงก็สู้ความจริงไม่ได้นั้นผู้บัญชาเนี่ยต้องขอร้องผมขอเลิกฟ้องได้ไหมขออย่างงู้นได้ไหมอะไรต่างนะครับผมก็โอเคนะครับผมขึ้นมาเป็นผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจเมื่ออายุ50เหลืออีก10 ปี นะครับยังถูกบีบเป็นผู้ช่วยอยู่6 ปีอีกนะครับเหลืออีก4 ปีที่จะเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเป็นจเรตำรวจอีก3 ปีนะครับ นะพอเป็นตำรวจ3 ปีเป็นรองเท่ากับเป็นรองอันดับหนึ่งแล้ว ถ้าผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเขาเกษียณผมก็ต้องได้เป็นตามกฎกตล.มาย้ายผมไปเป็นที่ปรึกษาอีก นะครับทุกอย่างนะแต่คนอย่างผมไม่เคยปิดปากสู้ นะแต่ถึงเวลานะครับ ท่านสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีซึ่งมาจากองค์มนตรีมาเป็นนายกนะครับ มาดูบ้านเมืองไม่เรียบร้อยเดี๋ยว บ้านเมืองไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็เผานู่นเผานี่ระเบิดที่นู่นที่นี่ไม่มีใครรักษาความสงบเรียบร้อยของชาติบ้านเมืองได้นะครับ ผลที่สุดก็ต้องมา ฮัลโหล
เชิญครับท่านครับเชิญครับ
ผลที่สุดก็ต้องมาเอาเสรีพิศุทธ์เนี่ยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ นะเนี่ยผมเห็นต้องวิ่งเต้นเลยนะครับเอาละทีนี้ประเภทที่วิ่งเต้นนะครับผมอยากจะเรียนว่าท่านคงจะมองเห็นว่ามีการซื้อขายจริงๆใช่ไหม ผมก็ยอมรับว่ามันมีนะหลังๆนี่ยอมรับว่ามีนะครับแต่มันมีมาจากไหน
แล้วท่านจะแก้ยังไงครับในประเด็นนี้ท่านจะแก้ยังไงครับ
นะ ครับ ครับผมก็จะชี้แจงก่อนนะครับว่า ประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจคือนายกรัฐมนตรีนะครับ นะเมื่อนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตล.เท่ากับการเมืองมาครอบงำตำรวจ
ครับ
ฮัลโหลถึงเวลาจะแต่งตั้งนะครับ
ครับ
บรรดาสส ถึงเวลาแต่งตั้งนะครับ บรรดาสสที่นู่นที่นี่นะครับ ก็จะมีหนังสือ ขอนายกรัฐมนตรีอยากได้ผู้การของตัวเองบ้างอยากได้ผู้กำกับของตัวเองได้เพื่อจะนำมาดูแลให้เป็นสสต่อได้แล้วนายกรัฐมนตรีเป็นไงนายกรัฐมนตรีก็ยอมเพราะอยากได้สสเยอะๆใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ก็หารู้ไหมว่าสสพวกนั้นไปซื้อขายตำแหน่งกันหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็นายกก็ส่งมาให้ผบตรผบตรเหรอตัวนายกมามันขัดไม่ได้ถ้าขัดก็ถูกปลด
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องแต่งตั้งไปตามนั้นสรุปว่าเบื้องต้นใครว่า ตกลงใครซื้อขายตำแหน่งกันแน่นั่นในวงการตำรวจเองจริงๆมันเป็นพี่น้องกันนะ
ฮะ ครับ
มันกินกันไม่ค่อยจะลงหรอกนะครับแต่ถ้ามาจากที่อื่นมันซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้
ครับ
ก็เป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่นายกรัฐมนตรียังคุมตำรวจอยู่นะ
ฮะ
ปัญหาก็จะเกิดขึ้นวิธีทางแก้ไขนะครับก็คือว่า
คือ
เราต้องนะกำหนดตำแหน่งประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจสมัย ไม่ให้การเมืองมายุ่งเกี่ยวกับข้าราชการประจำ
ครับ
ไม่ต้องคิดมากนะครับ ดูศาลสินะครับ ประธานศาลฎีกาเขาเป็นประธานคณะกรรมการข้าราชการตุลาการ
ฮะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยเรียบร้อย
ครับ
อัยการนะครับเขาให้อธิบดีอัยการลงเลือกตั้งกันใครได้คะแนนสูงสุดเป็นประธานกรรมการข้าราชการเขาบริหารกันเอง
ครับ
ไม่เห็นมีเสียงคอรหานินทา
ครับ
ถ้าตำรวจล่ะทำไมให้มันสมัครใจนะครับอธิบดี ขึ้นไปหรือผู้จัดการขึ้นไปสมัครแล้วให้เลือกกันไปนะครับใครเลือกก็มาบริหารงานตำรวจเขาเข้าใจงานนะครับนะก็สามารถแก้ไขงานตำรวจได้นะครับ
ครับ ครับ
นะอย่างปัจจุบันนี้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนายกรัฐมนตรีทำอะไร
ครับ
เดือนหนึ่งประชุม ตีนะรับเบี้ยประชุมแล้วก็ไปปัญหาเกิดขึ้นไม่ได้เคยสนใจนะครับแล้วผบ.ตร.ก็จะทำไงทำให้นู่นก็ไม่ได้ทำให้นี่ก็ไม่กล้านะเอาละนะครับวิธีการก็คือจะต้องเปลี่ยนแล้ว
ฮะ ครับ ครับ
ประธานกรรมการข้าราชการตำรวจใหม่
ได้ครับ
อีกนิดหนึ่งส่วนทหาร
สุดท้ายครับท่านครับ
นะทหารเนี่ยเขามีปี51เขาแก้ไข
ครับ
ระเบียบพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการกระทรวงกลาโหม
ครับ
คณะกรรมการมีใครบ้าง1รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ฮะ
2รัฐมนตรีช่วย3ปลัดกระทรวง4ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ครับ
5 ผู้บัญชาการบก6เรือ7อากาศ
ครับ
นะ7ตำแหน่งมีการเมือง2ตำแหน่ง
ฮะ
นะครับอีก5ตำแหน่งเป็นข้าราชการประจำ
ครับ
การเมืองเอ่ยรัฐมนตรีเอ่ยรัฐมนตรีช่วยมันก็ไปแทรกเขาไม่ได้ยกมือทีไรก็แพ้ทุกทีใช่ไหมฮะเพราะ
ได้ครับ ครับ
กฎหมายเขาแข็งใช่ไหมแต่ตำรวจกฎหมายมันอ่อนนะคราวที่แล้วแก้ไขพระราชตำรวจแห่งชาติเข้าสภานี่ผมก็อภิปรายนะให้เปลี่ยนโอเคก็ผ่านไปวาระหนึ่งไปวาระสองนะครับวาระสองก็จะเปลี่ยนนะครับอ้าวเดี๋ยวสั่งการมาจากทำเนียบแล้วให้ประธานกรรมาธิการนะบอกไม่ต้องเปลี่ยนเอานายกเนี่ยนะมันก็เป็นอย่างนี้วิธีการเพราะฉะนั้นทางแก้คือต้อง
ครับ ฮะ ได้ครับ ครับอ่ะ สรุปครับสุดท้ายแล้วครับท่านครับ
ทางแก้ก็คือว่าจะต้องเอาการเมืองออกไปจากสำนักงานตำรวจให้ได้นะครับแล้วก็แต่งตั้งบริหารกันเอง
ได้ครับ ได้ครับ ครับ
นะจากอดีตผู้บัญชาที่มีประสบการณ์ถึงจะทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้คุณเสรีพิศุทธ์ด้วยนะครับจากพรรคเสรีรวมไทยและเดี๋ยวคุณเสรีพิศุทธ์ขออนุญาตนะครับพอดีท่านมีธุระหลังจากนี้ต่อเลยนะครับขออนุญาตแล้วครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้คุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสรีพิศุทธ์เตมียเวสด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเสรีรวมไทยขอบคุณมากครับ